น้ำตะไคร้ใบเตย
น้ำหนึ่งลิตร ใบเตยหั่นเป็นชิ้นเล็ก ห้าถึงหกใบ ตะไคร้ทุบสามต้น น้ำตาลทรายหนึ่งร้อยกรัม น้ำมะนาวปริมาณตามชอบ ที่หนึ่ง ใส่น้ำลงในหม้อ ตามด้วยใบเตยและตะไคร้ ต้มให้เดือดจนน้ำเปลี่ยนสี นำมากรองใส่หม้อใหม่เพื่อเอากากออก ขั้นตอนที่สอง นำน้ำตะไคร้ใบเตยที่กรองเสร็จแล้ว มาต้มและใส่น้ำตาลทรายคนจนละลาย ยกลงจากเตาและพักทิ้งไว้ให้เย็น ขั้นตอนที่สาม ใส่น้ำมะนาวลงไปเพื่อเพิ่มรสชาติ ขั้นตอนที่สี่ ตักน้ำตะไคร้ใบเตยลงในแก้ว ใส่น้ำแข็งพร้อมดื่ม คุณของน้ำตะไคร้ใบเตย ช่วยป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ ช่วยรักษาโรคความดันโลหิตสูง และยังช่วยรักษาอาการท้องอืดท้องเฟ้ออีกด้วย